สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคนค่ะ มาละค่ะ กลับมาพอมีเวลาทำคลิปฟินๆให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันก่อนนอน ในวันหยุดยาววันสุดท้าย พรุ่งนี้ก็ต้องแบบว่าแหกขี้ตาตื่นไปทำงานไปทำ activity กัน ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปนะคะ คุณผู้ฟัง วันนี้นางฟ้าจะทำ topic ฟินๆระมุนต่อใจ ใครคลั่งรักคุณหนักมากในตอนนี้ วันนี้วิวจะแบบว่ามืดนิดนึงนะคะ เพราะว่าแผ่นกล้องไปทางโซฟา มาค่ะ ใครคลั่งรักคุณหนักมาก อ่านกันไปทีละใบตามสไตล์ช่องนางฟ้านะคะ เรามาดูกันนะคะ พลังงานใบแรกนะคะ Eight of Swords ค่ะ ผู้หญิงผู้ชาย เงียบ นิ่ง ลึกลับ ธาตุลม คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนแบบว่า มีสภาวะของระยะห่างในความสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นหัวหน้าองค์กรนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายเข้ามาฟังอาจจะมีผู้หญิงรุ่นพี่หัวหน้าแอบมองแอบชื่นชมแอบส่อง แล้วก็แอบคลั่งรักคุณอยู่ เธอหรือเขาอาจจะเป็น คนเกิดราศีกุมตุลเมถุนได้นะคะ เธอหรือเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างหน้าสวยนะคะ หุ่นดีคอละหงเชียว คนที่คลั่งรักคุณเป็นผู้ใหญ่หน้าสวยหุ่นดี มีหน้าที่การงานการเงินดีนะคะกำลังแอบคลั่งรักหรือว่าแอบชอบแอบปลื้มคุณอยู่นะคะ คุณเป็นเด็กฝึกงานหรือเปล่า ถ้าคุณเป็นรุ่นน้องเด็กฝึกงานเข้าไปในองค์กรมีใครบางคนชอบคุณอยู่นะคะ ไปต่อค่ะ คนที่คลั่งรักคุณหนักมากตอนนี้นะคะ ว้าว 12 14 17 16 นะคะ 12 14 17 16 คนที่เขามีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตให้เลือก แต่เขาเลือกที่จะส่องคุณค่ะ คนที่เขามีบางสิ่งอยากจะพูด อยากจะบอกคุณนะคะ ความในใจ ความรู้สึกที่มันแบบอัดอั้นตันใจ หรืออาจจะเป็นคนที่กำลังแบบ ปลูกต้นรักกับคุณแล้ว เหมือนคุณกำลัง รอหรือว่าแบบ ให้โอกาสเขาก็เป็นไปได้ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาอยากรู้ว่าเสน่หา ความรู้สึกสิ่งดีๆที่เขาส่งให้คุณนั้นนะคุณอินกับเขาหรือเปล่า เขาเนี่ยอินกับคุณมากนะคะ ผู้ชายคนนี้กำลังรอผลลัพธ์ รอการ take action กลับมาจากคุณ เพราะว่าเขาอยากรู้ว่าสิ่งที่เขาทำให้คุณส่งข้อความส่งขนมส่งนั่นส่งนี่ หรือบางคนอาจจะเปย์ให้คุณเนี่ย คุณชื่นชมชอบแล้วก็ยินดีกับสิ่งที่เขาให้หรือเปล่านะคะ นี่คือพลังงานคนที่คลั่งรักคุณหนักมาก มีเพิ่มออกมานะคะ มี เลข 7 เลข 7 อาจจะเป็นราศีกรกฎ คนเกิดธาตุน้ำได้นะคะ ไปต่อค่ะ ใครคลั่งรักคุณหนักมาก 1117 1117 12 14 16 นะคะ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้เป็นคนตื่นรู้ เป็นคนสายบุญธรรมะธรรมโม เป็นคนรักสุขภาพ เป็นคนนอนเร็ว เขาอาจจะทำงานประจำหรืออาจจะเป็นหัวหน้าองค์กรนะคะ เป็นผู้บริหารทำงานเร็ว ตื่นเช้า นอนเร็ว นอนไม่เกิน4 ทุ่ม แผนชีวิตของเขามันแบบว่า เป๊ะเป๊ะเป๊ะ พอเขาจะอยากคุยกับคุณทำอะไรกับคุณเขาต้องเหมือนแบบ clearing ตัวเองให้ว่างๆ บางทีคนคนนี้อาจจะไม่ได้เล่นโซเชียลแต่เมื่อ เขาเห็นเขามองเขาส่องคุณแล้วเขารู้สึกสุขใจอะค่ะ แอบชอบแอบปลื้ม คุณอาจจะเป็นอินฟูยูทูบเบอร์หรือว่าเป็นคนที่มีแสงในแพลตฟอร์มโซเชียล เวลาที่เขามองเขาส่องคุณเขารู้สึกปลื้มนะคะ หึๆในใจ ชอบดูรูปคุณชอบมองหน้าคุณ ถ่างหุบดูตาดูจมูกดูปากคุณแบบอุ๊ยทำไมมันเป๊ะขนาดนี้เนี่ย FC นางฟ้าหน้าสวยมากๆ พอเขาเห็นแล้วเขารู้สึกแบบโอ๊ยอยากจะแบบจุ๊บสักทีหนึ่งนะคะ นี่คือคนที่คลั่งรักคุณหนักมากนะคะ ไปต่อค่ะ ใครกำลังคลั่งรักคุณหนักมากตอนนี้ไว้ คนรักเก่า คนที่ผูกพันกับคุณมาตั้งแต่อดีตชาติ หรืออาจจะเป็นคนที่เข้ามารู้จักคุณแล้วรู้สึกเหมือนแบบว่าทุกสิ่งอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก เขาอยากบอกว่าบางสิ่งบางเรื่องนะคะ มันไม่มีเรื่องบังเอิญหรอก สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเหวี่ยงเขาเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกแบบใจฟู หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว แต่คุณอาจจะแบบไม่ได้ไปต่อกับเขา มันเลยทำให้เขารู้สึกว้าวุ่นหัวร้อน วูบวาบบ้างเป็นบางครั้งส่องคุณแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบ ใจมันระทวย ใจมันละลาย หรือบางทีก็มีความแบบระทมในบางครั้งที่ส่อง เพราะว่าคุณไม่ได้สนใจ ไม่เคยกดไลค์ ไม่เคย add friend ไม่เคยตอบคอมเมนต์ใดๆ เขาเลยรู้สึกแบบเหี่ยวอะนะคะ เขารู้สึกห่อเหี่ยวแต่สภาวะของความห่อเหี่ยวก็แอบหวังว่าคุณจะสนใจ เขาอาจจะแบบ take action กดหัวใจให้รัวๆ คอมเมนต์บ้าง เตาะบ้าง หรือแบบ เซฟรูปคุณบ้าง บางทีเจอกันตัวเป็นๆ ก็อาจจะแซวคุณบ้าง แต่มันทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบไม่ค่อยปลอดภัย อยู่ๆก็มาคุยอะไร คุยแค่เรื่องงานก็พอแล้วนะคะ อาจจะเป็นคนในองค์กร หรืออาจจะเป็นรุ่นน้องที่ทำงานได้นะคะ มีพลังงานปีจอออกมา Six of Cups เขาอาจจะเกิด ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟได้นะคะ ที่คลั่งรักคุณแล้วก็เป็นคนที่คุณเคยรู้จักผ่านๆ หรือบางคนอาจจะเป็นแนวเหมือนแบบแฟนเก่ากลับมามองมาส่อง แล้วก็กลับมาคลิกกับคุณนั่นเองนะคะ คือมาเจอกันใน part ใหม่ New Look ของคุณเขาอาจจะรู้สึกว่า ว้าว ไปทำอะไรมาทำไมสวยเป๊ะขนาดนี้นะคะ นี่คือพลังงานคนที่คลั่งรักคุณหนักมากนะคะ เป็นไปได้ว่าเป็นคนเก่าที่หายไปเงียบเบรกกันไปแล้วกลับมาเจอแล้วรู้สึกเหมือนแบบใจเต้นส่องแล้วรู้สึกอุ๊ยน้องไปทำจมูกมาใหม่ทำก้นมาใหม่หรือเปล่าทำไมดูอึมดูสวยดูโด่งมากเลยนะคะนี่คือพลังงานเพราะมันมีไพ่โฟกัสตรงจมูกอ่ะเขาอยากรู้ว่าคุณไปทำอะไรมาทำไมคุณถึงแบบสวยขึ้นจมูกโด่งขึ้นนะคะคนคนนี้สังเกตสังกาอยู่กับพี่ตอนนั้นน่ะดังก็ดูแมบๆตอนนี้รู้สึกว่าแบบ หายไปจากชีวิตพี่อะดั้งโด่งเชียวนะคะคนที่คลั่งรักคุณคือไม่ว่าคุณจะทำอะไรมาเขาก็จะบอกว่าคุณเนี่ยสวยปังมากๆนะคะเขาเซฟส่องซูมคุณตลอดนะคะ ไปต่อค่ะใครคลั่งรักคุณหนักมากตอนนี้สามไม้คนทางไกลค่ะคนที่รอโอกาสที่จะมาเจอคุณอาจจะเจอกันในแพลตฟอร์มโซเชียลอาจจะปิ๊งกันเมื่อ3ชั่วโมง3วันที่แล้วเขาอาจจะเพิ่ง take action จีบคุณเตาะคุณแล้วเขารู้สึกเหมือนแบบว่าส่องคุณแล้วมันเหมือนแบบทำให้เขาอยากเดินทางมาเจอมาหานะคะคนทางไกลชาวต่างชาติได้หรือเป็นคนที่แบบมองคุณอยู่เนืองๆอาจจะเป็นคนที่ปิ๊งคุณมาตั้งนานแล้วแต่เขาอาจจะอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานก็ว่าไปไกลกันเขามองเขาส่องเขารอเวลาที่จะแบบ take action ว่างตรงกันไปเที่ยวกันนะคะพลังงานคนคนนี้มี 1331 1771 16 6111 นะคะแล้วก็มี 141 14 ด้วย 12 ด้วย ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้อยากบอกว่าไม่ว่าจะเจอคุณในบริบทไหนอาจจะเป็นคนที่รู้จักกันมาก่อนในอดีตตอนนี้มาเจอกันปัจจุบันเขาเครซี่คลั่งรักแล้วก็ชอบคุณปลื้มคุณหนักมากเลยตอนนี้นะคะ ขออีกหนึ่งใบใบสุดท้ายนะคะใครคลั่งรักคุณหนักมากแบบเจ้าพ่อแห่งการส่องโซเชียลเลยเขายกมือเลยว่าเขาเป็นเจ้าพ่อแห่งการส่องอ้าวส่องแล้วนอนไม่หลับส่องแล้วนอนไม่หลับค่ะคนเกิดราศีกันค่ะแอบมองแอบส่องว้าวุ่นคิดถึงอยากอยู่ด้วยอยากอยู่ใกล้ๆอยากรู้ว่าคนพิเศษของคุณเป็นใครคุณเคยคิดถึงเขาหรือไม่ถ้าเป็นบริบทของไพ่ตรงๆเลยคือแฟนเก่าแอบมองแอบส่องแอบชอบอยากกลับมาคลั่งรักคิดถึงโหยหาแล้วก็ต้องการที่จะแบบว่าปะทะเคลียร์กับคุณนะคะหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณกับเขาเคยทำร่วมกันเคยมีร่วมกันเขายังคงเก็บไว้ภาพเก่าๆเสื้อผ้าของใช้ใดๆมีพลังงานของคนที่ เป็นแฟนเก่าคนเก่าว้าวุ่นกินไม่ได้นอนไม่หลับแอบมองแอบคิดถึงคิดถึงขนาดที่ว่าตื่นมากลางดึกหวังว่าจะมีข้อความคุณหรือว่าสายคุณโทรเข้าแต่มันก็ไม่มีเงียบเหงาเศร้าสร้อยเขาเลยรู้สึกแบบเฮ้อจะทำยังไงดีหรือว่าแบบโทรหาไปหาที่บ้านเลยดีกว่าถ้าเป็นคนที่อยู่ในองค์กรเดียวกันพรุ่งนี้นะคะไปทำงานเขาอาจจะบอกคุณว่าเนี่ยหายไป3วันคิดถึงมากเลยนะนอนไม่หลับเลยอ่ะได้เจอแล้วค่อยยังชั่วหน่อยนะคะอาจจะมีใครบางคนมาสารภาพกับคุณว่า พักเบรกหายไปหลายวันเนี่ยมันมีสามไม้ออกมาไม่ได้เจอกัน3วันเนี่ยคิดถึงมากเลย คนที่คลั่งรักคุณหนักมากอาจจะเป็นรุ่นน้องรุ่นพี่ในองค์กรหรือในแพลตฟอร์มโซเชียลและอีก <coughs> บางเคสอาจจะเป็นคนเก่าแฟนเก่าที่พักเบรกกันไปนะคะ happy มีความสุข บ๊ายบายค่ะ